เนาะ ก็คอยมักภาพบรรยากาศบัดนี้ก็อยู่ลุ่มก็สิมีแม่น้ำ อ่าน้ำ น้ำอิหยังเลย มีแม่น้ำแล้วก็เย็นๆเนาะ สบายดี <laughs> สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังเด้มื้อนี้บ่ได้ไปให้ไปหน้าบ่
เออมามาแต่ปะ
โอ้โอ้ เออพี่น้องนี่ก็พอคนในบ้านนี่เนาะ ก็ได้ลมเพิ่นก็บ่ได้ไปไปให้ไปหน้า โอเคเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเนาะ
บ่ได้เฮ็ดให้
บ่ได้เฮ็ดให้โอ้ปลูกมัน
มันนะ
ส่วนหลายก็ปลูกมันเนาะไทยบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้โอเคพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งก่อนแหละอันในหมู่บ้านอ้อมเฮาเนาะในข้างๆนี่ ก็คือเก่าเด้อถ้ามักอ่าคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอ่า สองคมลาวเผ่ากาโดเนาะ ถ้ามักก็ สามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็ อ่า ลมกันได้เนาะใต้คอมเมนต์เลย ก็ คือเก่าพอบรรยากาศในบ้านเฮาเนาะ เออพี่น้อง อันนี้เฮาก็มาเบิ่งกันนะ เขต ธรรมศาสตร์ในบ้านเฮาเนาะ สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังเด้ สบายดีเฮ็ดหยัง โอ้พอเพิ่นตำข้าวพี่น้อง นี่ก็มีแต่เด็กน้อยนะ โอ้ยเยี่ยม นี่แหละเพิ่นตำข้าวอีกแล้วพี่น้อง ไปแถวบ้านใดก็เห็นคนตำข้าว
จังเลยเล็กกืน
ป๊าบ่ได้ไปสีบ่คือว่าตำ หรือว่า
บ่ได้ข้าวเมา
โอ้ข้าวเมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จะได้กินข้าวเมาเนี่ยเนาะข้าวเมาอ่ะนะบ้านเฮา โอ้โต จะได้กินบ่เนาะมื้อนี้ข้าวเมา
ไปโอ้ย
เอฟ ซี เคยกินข้าวเมาบ่เนาะแล้วก็เคยเห็นเขาเฮ็ดข้าวเมาบ่อันนี้คือคือวิธีเพิ่นเฮ็ดข้าวเมาเนี่ยเนาะ นี่นี่นี่ ปอตำข้าวเมาได้พี่น้อง บ่แม่นอันน่ะข้าวที่กินธรรมดาได้นี่ข้าวเมาโอ้คักๆๆๆเออข้าวอ่อนๆนี่
เขาเมาอ่อนแล้วเนาะ
ป้านี่ บ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่มื้อนี้
เอ้ยละลาวกินเหล้าละ
โอ้เพิ่นบ่
นางจังคือ กันเลยให้
เพิ่นบ่ไปเด้เนาะก็คือสิก็คือสิพักผ่อนเด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นพักผ่อนบ่บ่จักกันเนาะ
เท่าชิ้น
ว้าเพิ่นเคินกองก็บ่จักเด้เนาะ โอ้เพิ่นฟัดแล้วนี่ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง โอเคมีแต่จักหน่อยเฮาสิมาเบิ่งอีกเนาะเฮาก็สิไปหา เอ่อริมน้ำเลยเนาะหรือว่าอ่าใกล้ๆแม่น้ำ โอ้พี่น้อง นี่นี่นี่
มันเป็นบางคำเล่นะคะมันเป็นบุญมอกแล้วเว้ย บุญมอก
โอ้เพิ่นเอาลูกเอาหลาน ส่วนหลายเขาก็สิไปไร่ไปนาเนาะ โอ้หมู่บ้านนี่ หามาครั้งแรกเลย สบายดีแม่เฒ่าเอ้ยสบายดี
สวัสดีแม่เฒ่า
สบายดี เพิ่นย่านกองบ่จักเนาะ <laughs> ไปแถวใดก็เขาย่านกอง คนปันลาเนี่ยเนาะเขาอาย <laughs> โอเคสบายดีแม่เฒ่า อ๋อเพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวก็ยะ โอเค โอ้ห่มดีพี่น้อง กกมะขามนี่ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดบ่อน นั่งลินอยู่นี่ เนาะ ปอโต ก็คือสิสุดฮอดนี่บาดนี้เนาะ แม่นแหละสุดฮอดนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งฮอดอัน แม่น้ำเนาะ ปอโต อันนี้ก็สิฮอดเขตนี้ คือกกมะขามลายเด้เนาะ ขึ้นเป็นบ่ฮัมกินส้ม <laughs> อย่ากินส้มมะขาม สบายดีอ้าย
ไปเลอะไปเลอะ ออกจากมุเดียว
มันมีกระมุมาแต่ไสบัดนี้ อ่าอันนี้ก็สิเป็นแม่น้ำเลยเนาะอยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง เฮาสิ ไปเบิ่งแม่น้ำคือมีปลาลายอยู่บ่เนาะเฮาสิมุดได้ยิงเอาเลย
สวัสดี
อ๋อสบายดี เฮ็ดหยังบ่ได้ตอนนี้
บ่เฮ็ดหยัง
อ๋อนั่งลิ้นเนาะ เพิ่นนั่งพักผ่อนพี่น้องปกติก็สิกลมันกลมันแล้วแล้วบ่ตอนนี้
ยัง
ยังเนี่ยโอ้พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้กลมัน โลลายปานใดอยู่บ้านเฮานี่
พันสาม
พันสาม โอ้ทาง ทางใดก็ พันสาม ลงลายเนาะ
ไข่แห้งไข่แห้งบ่ไข่ดิบบ่
โอ้
ดิบอยู่แล้ว
นี่แหละภาพบรรยากาศพี่น้อง
ไข่แห้งโลเท่าไหร่
กะสดชื่นกะอยู่ตามสบายเนาะ
แห้ง
อ่าบ้านเฮานี่อยู่ตามสบายแล้วก็ยังกว้างเดิน การปลูกเฮือนปลูกอิหยังก็ยังสบายพี่น้อง
อ้อย
อ่ายังมีบ่อนว่างหลาย
หิน
เว้าง่ายๆโอเค
มานั่นมักลินใหม่
เฮาไปเบิ่งอ่าไกลแม่น้ำเลย
แม่น้ำแห่งชีวิตจะลินไหล
เห็นว่ากกมะพร้าวสูงๆนี่หลายอยู่พี่น้อง ขึ้นได้บ่ครับ
จาก
ขึ้นได้นี่ข้อซื้อนำเขาเจ้านี่ ไป ซื้อน้ำเขาให้เขาเก็บ
บ่ได้นะขึ้นมาได้สูงโพด
บ่นะให้เขาขึ้นนี่แหละ ให้เขาขึ้นเขาก็ซื้อแล้วแหละเว้ย
โอ้ตกไก่เนาะอ๋อไก่
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ด
ไก่ผู้ งามได้ไก่นี่คือ
เพิ่นก็ สิมาตักเอาน้ำอยู่นี่แล้วก็มีกกมักมักไห้นี่ พี่น้อง
โอ้สงกรานต์ปีใหม่เนาะ
โอ้นกคือมากินมักไห้ดีเนาะ
เย้คือเขาเอิ้นนก โอ้โห นกมันลงมากินเลยมาเนาะ
เออ
มันเด็กนอนดินนะ
โอ้อันนี้ก็ติดกับแม่น้ำ มาทางนี้ครับ เห็นบ่ นี่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านน้อยๆนี่เนาะพี่น้อง ก็อันนี้ก็อ้อมเขตอ้อมๆหมู่บ้านเข้า พี่น้อง โอ้ส่วนหลายเพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวเด้ออยากล้มอยู่ อยากทักทายสบายดีเพิ่นอยู่แต่เพิ่นอายกล้องแน่ และก็บ่ฮู้ภาษาลาวแน่ส่วนหลายก็ได้ อันนี้แหละบ้านบางบ้านก็เป็นบางบ้านก็บ่เป็นบางบ้านก็ฮู้ฮอดภาษาเวียดพุ่น
ต่อยแล้วก็ไงเล่นหนังไหม
พุ่นถ้าขึ้นไทยเมืองต่อเอ่อเมืองสมวยพุ่นเขาสิฮู้ภาษาเวียดได้ส่วนหลาย แต่ส่วนน้อยเขาสิฮู้ภาษาลาว เนาะอันนี้ก็คือ บ่อนอาบน้ำเลยเนาะตักน้ำนี่ พวกเด็กน้อยก็สิเล่นน้ำ เออ
โอ้มีลิงด้วย
ก็บ่อนเพิ่นเฮ็ดลีจับปลา เนาะ อันนี้ก็อ่าบ่อนบ่อนอาบน้ำนะพี่น้อง โอเค ไปเอามาเบิ่งเขตนี้อีก ปอโถพี่น้อง นี่
เอ้ย
ติดกับแม่น้ำนี่
เล็ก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 
ว่านี่ท่อนะท่อระบายน้ำเขาเอามาแต่ภู นี่พี่น้อง อ๋อตัว น้ำใสๆพี่น้อง เอ่อติดกับหมู่บ้านนี่ อันนี้ก็ทางเขาไปอาบน้ำ ติดติดกับหมู่บ้านนี่เนาะ อ๋อตัว น้ำใสๆงามๆพี่น้อง
โอ้ที่รอเธอกันนี่
นี่ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ ตอนเว้นๆนี่ ยามฮ้อนนี่โดดเลยเนาะตุ่มตำตุ่มตำตอนแรงๆนี่เห็นว่าพี่น้องกะ เด็กน้อยก็อาบน้ำแล้วเออ ตอนนี้ก็คมปันลากรู้สึกฮ้อนแล้วอยากต้นน้ำแหละ <laughs> แต่ก็ยามันเนาะเนาะเอาไปเลย หาหาเลาะถ่ายคลิปก่อนจากน้อยจึงมาอาบน้ำ
ดำหมดแข่งขาคน
เห็นบ่พี่น้องนี่ก็ส่วนมันเพิ่น
สุนมัน
อ่าส่วนมันต้นส่วน เพิ่นเฮ็ด
พง
โลก็บ่แพงนะช่วงนี้นะโล พันสามร้อย พุ่นสามร้อยกีบนี่ บ่คือปีกาย สองพัน สองพันห้าร้อย ปีนี้ลงแล้ว ก็บ่ฮู้ ว่าแม่นหยังเกิดขึ้นเนาะ <laughs> มันลงหลายราคาก็ได้ ผู้บางคนไปดาวน์รถนี่โอ้แจ๋วเลย <laughs> ไปดาวน์รถซิ่งรถฮุนไดรถอีหยังต่างๆนี่ก็ ไต่ต้นเพิ่นอยู่ ก็เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ อ๋อเพิ่นเฮ็ดสวนนี่พี่น้อง อ๋อเพิ่นเฮ็ดสวนนี่สานนี่เลยเนาะบ่ให้แบะบ่ให้ไก่เข้าไปเลย อ่าต่ำๆนี่เพิ่นสิสานแบบนี้พี่น้อง เนาะแล้วก็ส่วน สูงนี่ก็คือบ่ให้ไก่บ่ให้งัวเขา ตัวนี้ก็บ่ให้บ่ให้เป็ดบ่ให้ไก่เข้าไปในเนาะ
ก๊อกเลยคือตายเว้ยผ่าๆว่ะ
จักเด้
ก็มาข้ามมัน
เออคนขามันตายเลย
น่าจะ
อันนี้วิธีอันนี้คือวิธีชีวิตของชนเผ่าเขาเนาะเขาสิเฮ็ดแบบนี้อ่าส่วนเขา แบบส่วนผักอิหยังนะต่างๆเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนั้น ก็คือบอนเมื่อกี้กับบอนเพิ่นตำข้าวเมาเนาะ แต่เฮาก็สิบ่บ่ไปขอกินนำเพิ่นละ <laughs> แล้วเว้าหยอกเพิ่นอยู่โอ้เด็กน้อยไปยิงป่านี่พี่น้อง ป้ายิงป่าอยู่น้ำเมื่อกี้นี่ ว่าสิได้กินบ่บักคำ เบิ่งถามเด็กน้อยนี่ โอ้เพิ่นถือโคมไปนำ ไปใช้บักคำไปยิงป่าบ่ โอ้ ถ้าได้จังน้อยอายสิมากินน้ำเด้อ สิมาลาบเด้อ หยอกเด็กน้อยเพิ่น โอเคพี่น้องอันนี้ก็คืออ้อมหอบในหมู่บ้านเฮาเนาะพอบรรยากาศ ก็คือเก่าเช่นเคยพี่น้องถ้า อ่ามักในคลิปนี้เนาะก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ หรือถ้าว่าบ่มักก็สามารถติชมกันได้ ถ้าว่าผิดประการใดในการปากกันว่าบ่สุภาพคำหยาบช้าอย่างต่างๆพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกคนเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆนำ อ่า พี่น้องทุกท่านเนาะ ที่สละเวลาโอกาสมารับชมวิดีโอของ คมปันลาเผากะโดเนาะ ถ้าพี่น้องบ่มาชมบ่มา เบิ่งคลิปนี้ก็หรือว่าทุกคลิปก็บ่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ต้องขอบใจ สำหรับทุกท่านเนาะ โอเคอันนี้ก็ เฮาสิ เมื่อจากหมู่บ้านนี่เนาะเฮาก็ไปเฮ็ดคลิปมาละ ส่วนลายฟ้าอ้อมเฮือนอีหยังนะเขาเฮ็ดแอมนี่เขาสิสานแบบนี้โอ้จังแม่นดุสานเด้เนาะ จังแม่นเฮ็ดดุแท้พี่น้อง โอ้เพิ่นสวนกินส้ม โอ้ อ๋อกินส้มก่อน มามาครั้งแรกเพิ่นสวนกินส้มเลยบัดนี้มา
ยำรออย่างกูเป็น
อ๋อตัว
เข้าหันก็
นี่
กินย่าง
เจอวัยรุ่นกินส้มเลย
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้กินส้ม
เอ้ย อ๋อตัว มาตอกตอกถ่ายค่อยไหม
กันได้
ถ่ายเห็นค่อยอยู่เด้อ นี่นี่จับนี่ค่อยสิกินส้ม
ยอดวิวได้เท่าไหร่
ยังยังบ่ ยังยังน้อยกำลังเฮ็ดใหม่ๆนี่ อืม
ส้มไปเลย
สามารถเข้าไปเบิ่งได้ช่อง YouTube คมบรรลาเผากระโด นี่นี่พี่น้องกินส้มมะขามนี่ อืมยังบ่ทันได้กิน <laughs> น้ำลายย้อยก่อน อือหือ
ผู้ทายและสิน้ำลายไหลครับ ผู้ทายกินน้ำก็ได้
มาแล้วข้ามมาก่อน
เฮ้ย ยัง
ข้ามคอยกิน
เห็นบ่พี่น้อง ตากล้องเพิ่นอยากกินน้ำ <laughs> คอมาข้ามไปแล้ว
งามเลยตะ
อือหือ อืม
เนาะ
จมอยู่พี่น้อง จมว่าโอ้ยอยากกินชม ก็ได้กินนี่เลย อืม มาเด้อ เอฟ ซี ทาง ทางไทยทางลาวฮะมาเด้อกินสมพี่น้อง โอ้ เหมาะกับการกินสมเนาะภาพบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศบ่ได้ร้อนเนาะ
อืมสดชื่น กินอันนี้คักคักอือหือ อืม
ใช่
กินแล้วก็แล่นไปห้องน้ำ
<laughs>
เพราะว่าไอ้นี่มันสิเข้าสิเข้ามาแล้ว
อืม
Angkat. Yang tahu ini kan.
ยังบักหลายๆนี่พี่น้อง นี่ อืมทำสิกินพี่น้อง
Hmm, goblok. Dia jangan.
ปอ
Dia satu lah. Nah, goblok. Ha.
ภาษาเฮานี่เอิ้นกินส้มมะขามนี่ได้เด้
Campur.
บึลตุเตียว
จำปึลตุเตียวนะ ส่วนภาษาคมปันลาเผากะโดกันจำปิลตุเตียวอย่าคายคือกันพี่น้อง
Kan bukan.
สุนเผ่าอีหยังทางนี้
บรูคาย
บลูกะไฮ โอ้
Kan tak lereng
เพิ่นว่า
hai.
ชนเผ่าบลูกะไฮเด้อ
Oh,
อืม
เงียบไปเลย
อือหือ
นั่งอ้วนเว้ย โอ้ย
เพชรเพชรอย่างสิประมาณนี้เลย
เผ็ดฮาร์ฮาร์
ฮาร์ บรูกะไฮเอิญเพชรแมนฮาร์เด้อพี่น้อง ชนเผ่ากะโดก็เอิญอาฮาร์ อือ
ตัดมาละอังปันนี่
โอเคจำนั้นก่อนตากล้องเพิ่นอยากกินเนาะ
จะนั้นเติมความจำ จงไว้ได้
อืม โอเค